คึมคึม อาร์ โอ วี ภาคที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้จะสามเลยมั้ง เออหรือว่ามันไม่รวม หรือว่าเออจำไม่ได้อะไม่รู้ไม่รู้ว่าผมจะรวมไอไอไอคลิปไอคลิปที่เล่น อาร์ โอ วี แล้วเจอแบบนี้ผมจะรวมด้วยหรือเปล่าเอาเป็นว่าไม่รวมแล้วกันเอาเป็น อี พี ที่สองกัน ผมจะมาเล่นโหมดห้าห้าแล้วกันเพราะผมตกเพราะผมรู้สึกตกตกตกอับจากกับการลงแรงสุดๆเลย แรงผมขึ้นแรงแพนไม่ใช่ไม่รู้ว่าใช่แรงแพนหรือเปล่าแรงผมขึ้นแรงนี้ พอเล่นอีกทีนึงปิ้ว ปิ้วปิ้วเอ้ยไม่ใช่ ปิ้วปิ้วอย่างเงี้ยแหละ ตลอดเลยผมไม่อยากเล่นแล้วเล่นโหมดห้าห้าพอ นี่ หลังจากที่ผมขึ้นมาแรงนี้ปิ้ว โดนยิงกลับมาแรงนี้ปั๊บเลย ผมตกอับกับอันนี้ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เล่นอันนี้ละ ผมจะมาเล่นโหมดห้าห้าแทน ห้าห้ามีแต่คนกากเพราะฉะนั้นผมก็จะเล่น ห้าห้ามีแต่บอท นั่นแหละผมเก่งกับบอทเฉยๆ
Fight for a brighter tomorrow.
กับคนอื่นแทบไม่กับ กับคนในกับคนในเนี่ยอะไรนะ ในโรงเรียนกับผมแทบจะไม่เก่งเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นอันนี้ไปก่อน เพื่อประทานชีวิต ก็พูดสักเหมือนตายเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเป็นว่าไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยปิดเสียงเกม ตืดตืดตืด เนี่ยตอนที่เราเล่นแรกๆมีแต่คนแรงกากเนี่ยเห็นปะสีเทาหมดเลยน่ะ นี่ก็เสร็จงานผมชิวๆแถมโดนป้อมยิงแถมโดนป้อมยิงจะตายแล้วก็ยังไม่ตายเป็นไง ข้อดีของมันตอนเล่นครั้งแรก
ต้อนรับการกลับมาของข้า
แต่หลังๆเล่นคงไม่ใช่ละ ผมขอไปปิดเสียงเกมก่อน เสียงเกมไหนวะ
ปราบศัตรูให้สิ้น
เบอร์ L ก็ไม่มีต้องรออีกเนี่ย แม่งจะให้ เอ็กซ์ แอล มาใหญ่
โอเคไม่เป็นไร ช่างแม่งแล้วกัน เอาถุงมือแล้วกันนะทุกคน ไปเลยครับทุกคน มาต่อเลย เรียบร้อย ไอ ไอ skill ulti เนี่ยไอ skill ulti ของป่าเนี่ยผมจะเก็บไว้ใช้กับ Dark Dark แล้วกัน กับไอ้ Dark
อยู่สองวัน
ใครมาใครมา ฆ่าทิ้ง ใส่รัวๆใส่ เต็มเต็ม เขาจะว่าเราว่าแย่งคิวปะเนี่ยเออไม่ว่าหรอกเราปิดเสียงไว้ ดี เออคิวเต็มเต็ม ตาย ทำไมมึงไม่ได้วะ นี่ไงฆ่าทิ้ง เคลียร์ป่าให้หมดดีกว่าอันนี้ไม่ใช่ป่าแต่ตีตีไปก่อน ก็เหมือนกันกับป่าแหละ แต่ว่าตีตีไปก่อน แล้วจะหลบเข้าป้อมหลบเข้าป้อมหมอฮึบไม่ใช่ป้อมนี่หว่า เต็มเต็ม ว่าจะเร็วสี่เร็วๆแล้วกันนะหวังว่าจะได้อันตีนะฮึบฮึบฮึบเออ ทำกูมึงตายแน่ เรียบร้อยอีกดอก โอ้ได้คิวรัวๆเลย ปั๊มคิว ใส่รัวๆ จะตายจะตายเฮ้ยจะตายจะตายไม่เป็นไรมี skill เออ you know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  งงแตกกันทั้งวงเลยทำไมแม่งไม่ตายสักทีวะ ใส่รัวๆ ไม่ย้ำ ใส่ให้ไม่ย้ำ ใส่ให้สู้ต่อสี่หมอสองห่อใส่ คัก ใส่รัวเฮ้ย เป็นไง เนี่ยตอนที่เราตอนที่เราเล่นโหมดห้าห้าแม่งโคตรสบายบือสะดือโบกวะ
หมดกรรม
ใส่รัวๆ เออ โคตรสบายบือสะบือโบกปะล่ะ ฮะ ไม่ตายสักที สักที ไปตายสักมึงอะ มึงไปตาย ออกมาดีกว่า จ้าใส่เรือใส่เรือไอ้พี่บอไอ้ สตากรรมแกขาดแล้วนะ ฆ่าหมดทั้งบอ ไม่เหลือซักกระตัว เป็นไงล่ะ เฮ้ย อย่าไปกังวล อย่าไปกังวล ฮึบปุ้งฆ่าทิ้งอีกตัว เฮ้ยเกินไปเปล่า งงกันทั้งบ่อเลย ทำไมมันไม่ตายวะ โอ้โหนอนกองเป็นจอมเลือด เออถ้าคำนี้ผมพูดคำหยาบ
ผู้หญิงก็ร้องเพราะนะ
ถ้าคำนี้ผมพูดคำหยาบก็ต้องขออภัยนะ พอดีว่าเป็นเกมแนวไว้เนี่ยเกมแนวต่อสู้ ตายแน่ๆบอกกับตัวเองไว้เลย จะช่วยยันไว้ให้แล้วกัน ยันเป็นกำลังเสริมเรียบร้อย สุดท้ายแตกก่อน จานนั่นแหละครับผมชนะ อี พี นี้ต้องจบแล้วแหละ ไหนต้องมาดูกันก่อนว่าผมได้ เอ็ม วี พี หรือไม่ รอสักครู่โอเค เรียบร้อย อืม แอปเปิลเป็นของที่ระทึก โอ้ได้สองลูกเลยแฮะ เป็นไง อ่าก็สำหรับ อาร์ วี